ขับรถผ่านมาสะดุดอยู่ร้านหนึ่งแล้ว ลูกชิ้นปลาสามย่าน ร้านนี้เลย
อ่าน
อยู่แถวบ้านพอดีเลย สะดุดป้ายไงไปแวะไปกินดีกว่าลองดู ไปครับ เจอร้านลูกชิ้นปลาสามย่านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
บอยตัวตรงไม่ร้อน
เอาตรงไหนดี ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นมีคนนั่งเมา
เอ้ยตรง ตรงนี้ก็มีพัดลม
นะ
ตรงนี้ก็มีพัดลม
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
เออตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่า อ่ะเอาอะไรเอาอะไร
เอา
เป็นบะหมี่ดีกว่าต้องลองบะหมี่
เออเอาบะหมี่ก็ได้
บะหมี่น้ำ เอาอะไร
บะหมี่น้ำ
เอาบะหมี่น้ำสองครับ ไป เดี๋ยวรอเขาทำก่อน มาครับ กินเส้นเหมือนเดิมอีกแล้วครับวันนี้ ขับรถผ่านมาเส้นแถวซอยวัดหลวงพ่อโตนะ มาเจอสะดุดเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาสามย่านเป็นไง ดูสีสัน อันดับแรกขอลองน้ำก่อน เฮ้ย
เนาะ
รสชาตินี่
เออไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
<laughs>
มีความหวาน
อืม
ติดเค็มนิดๆเหมือนคล้ายๆน้ำต้มจืดเลยนะ รสชาตินะเฮ้ย
อร่อยอ่ะ ได้แหละ
โอ้โห ได้เลยว่ะ ดูดิ เส้นหมี่เส้นบะหมี่เขาอีกแบบหนึ่งนะเนี่ยเส้นเล็กๆนะ
เส้นเล็กๆเนาะ
ดูดิ
เออ
เส้นเล็กๆเดี๋ยวขอแบบ
อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องปรุงนะชิมแบบ สดๆไม่ต้องปรุง
จริงไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ
เออไม่ปรุงก็อร่อย
อืม
เส้นบะหมี่เขาแบบเส้นเล็กๆ ไม่เหนียวมากแต่นุ่ม
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยได้เลยเนี่ยได้เลยเนี่ย
ถึงว่าคนกินเยอะนะ
เออเราขับผ่านแถวนี้เราก็ไม่ได้เคยแวะนะ วันนี้เลยสะดุดป้ายก็เลย
ซอย ซอยบ้านตัวเองแท้
ก็เลยแวะเลยมาขอจัดเลยเดี๋ยวผมขอปรุงกันนะ เหมือนเดิม
ๆค่ะ
พริกนำ
โอ้
ดูเย็นตาโฟ จัดเย็นตาโฟมาอีกโอ้โหโห ชุดใหญ่
ไหนขอชิมน้ำเย็นตาโฟสิ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราขอชิมเย็นตาโฟทีนะลองชิมน้ำหน่อย เดี๋ยวมันจะหายร้อนแล้วมันจะไม่อร่อย หวานหวาน เปรี้ยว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 นี่มันเปรี้ยวมาจาก
น้ำเย็นตาโฟปะ
น้ำ
น้ำอะไร
เต้าหู้เต้าหู้ใช่ไหมเต้าหู้ยี้
อ้าวเหรอเออเต้าหู้ยี้สีแดง
อืม เดี๋ยวเรามาลองนี่ดีกว่า บะหมี่แบบปรุง ดู เฮ้ยให้มาเยอะนะเนี่ย มีทั้งลูกชิ้นกุ้ง เฮ้ยมีหลายลูกชิ้นนะเนี่ย มามา เดี๋ยวขอผมขอลองเส้นก่อนนะ
เครื่องเยอะมากเลย
เส้นแบบ เส้นแบบปรุงแล้วนะ
อืม
รสชาติแบบเส้นเราปรุงแล้วนะ
อืม
โอ้โห พอปรุงกินกับน้ำ เข้ากันเลยเนี่ย น้ำตาลไม่ต้องปรุงมากเลยนะพอดีเลย
หวาน
อืม
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย อร่อยเลยเนี่ย
อืม
นี่ลูกชิ้นปลาไงลูกชิ้นปลาด้วย
อืม
อืมเฮ้ยเมนูเขาเยอะเนี่ย
อันนี้อะไรปลาเส้นเหรอ เธอ มีปลาเส้นเหรอ
ใช่มีปลา มีเส้นเส้นปลาด้วย โอ้โห ให้มาหลายลูกชิ้นด้วยเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับนี่เส้นปลา โอ้ ยิ่งซดน้ำยิ่งอร่อยอ่ะเด้อ อืม มันเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวปลา
ตกปลาสามย่านเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวปลาสามย่าน ดูครับดูเส้นครับ นุ่มๆครับบะหมี่ อืม อร่อยเลยแหละ อันนี้แหละลูกชิ้น
กุ้งมะ
ชิ้นกุ้ง ให้ลูกชิ้นมาอย่างเยอะ มีหลายลูกชิ้นนะ
เหมือนเคยได้ยินบ่อยเนาะสามย่านอ่ะ เป็นแฟรนไชส์ไหม
ไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นแฟรนไชส์ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแฟรนไชส์ป่ะ
อ่าใช่เหรอ
มันมีทั้งต้มยำเย็นตาโฟ มีหมดเลย
อืม
จะเป็นลูกชิ้นปลา เขาจะเน้นเขาจะเน้นไปทางด้านลูกชิ้นปลานะ
ชามละห้าสิบเองเหรอ แต่เครื่องเยอะมากถ้าพิเศษอ่ะหกสิบ
เริ่มต้นแหละ
ห้าสิบบาทเออ
ชามห้าสิบ ห้าสิบก็เยอะนะ
อืม
ถ้าพิเศษนี่ไม่เต็มจานเลยอ่ะ
อืม
ดูครับ ลูกชิ้นปลา เนี่ยเดี๋ยว
อืม
ขอลองแบบเย็นตาโฟแบบ ไม่ปรุงเลย
จะบอกว่าอันไหนอร่อยอันนี้อร่อย
นะ
ชิ้นอร่อย
ทำไม
ลูกชิ้นอร่อย
ลูกชิ้นเขาอร่อยแล้วขึ้นชื่อแล้วนะ
อืม
เนี่ย ขอลองเส้นใหญ่เย็นตาโฟ ชอบตรงน้ำเขาเนี่ย
อืม
น้ำซุปเขาแบบ ครบเครื่องเลยนะ คือเราไม่ต้องปรุงก็กินได้เลยอะนะ
ใช่
แต่เราไม่ได้ไงแต่เราต้องมีพริกติด นั้นเรากินไม่อร่อย
พริกน้ำส้ม
ชีวิตขาดพริกไม่ได้ วันไหนไม่ได้กินนอนไม่หลับเลยนะพริกนะ ดูครับ ให้มาอย่างเยอะดูลูกชิ้นอ่ะ ยิ่งซดน้ำยิ่งอร่อยเลย
เลขสองเอาเอาเหรียญอ่ะ ห้าร้อย ห้าร้อย
หาเขาเข้าตลอดนะ
เราจะบอกว่าผ่านไม่ได้นะ อร่อยเลยดีกว่า แนะนำเลยนะเนี่ยมาได้มาได้เลยนะ
เส้นมีสองไป
อืม
ดูครับ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
อร่อยดีนะ
กัดเป็นสองถ้วยแบบนี้ ชุดใหญ่ นี่แหละ เต้าหู้อะ
ใช่เต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้ทรงเครื่องมาแบบเนี้ย
เต้าหู้ทรงเครื่อง
ยิ่งซดน้ำยิ่งอร่อยอ่ะ น้ำนี่หวานเลย นี่ครับ ลูกชิ้น อืม โอ้ น้ำร้อนๆเจออากาศร้อนๆเข้าไปอีก
เป็นไงเหงื่อแตก
เหงื่อแตกอ่ะ
อร่อยมาก แต่เยอะมาก
อีกหนึ่งร้านเลยนะเนี่ย ที่ต้องแนะนำเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวสามย่านลูกชิ้นปลา
พิกัด
พิกัดอยู่แถว ซอยวัดหลวงพ่อโตที่จะวิ่งออกเส้นมนาศาสตร์ นะอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากวัดหลวงพ่อโตนะหลังวัดหลวงพ่อโต
ใช่
มาลองกันได้นะร้านเนี้ย
ก่อนก่อนถึงโค้งตัวเอสอ่ะ
ก่อนถึงโค้งอ่ะ อยู่ริมถนนเลย บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงนะ อร่อยเลยล่ะ อร่อยมีหมดทุกอย่างเลย น้ำเย็นตาโฟต้มยำน้ำใส มาลองกันได้เลยนะ ถ้าพวกเพื่อนๆเขาอยากจะมากินแบบแนวแบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะ
อืม แต่มีแต่ปลาอย่างเดียวเลยนะ
เขาจะได้เป็นลูกชิ้นปลาไง
อืม
มาเดี๋ยวคลิปต่อไป เราก็ไปหากินที่อื่นต่อ ติดตามพวกเราด้วยว่าเราจะไปกินที่ไหน